สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในทุกๆวันนะคะ และสำหรับในคลิปนี้แอดจะมีอะไรมาฝากทุกๆคนกันบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเช้านี้ พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของแรชชี่กันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้ทางเอริก เทนฮากก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าประเด็นที่มาคัสแรชฟอร์ดไปเที่ยวหลังเกมที่แพ้ซิตี้เนี่ยแรชฟอร์ดได้เข้ามาขอโทษเขาแล้วนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ย้อนกลับไปในเกมที่ปีศาจแดงแพ้กับซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามกันนิดนึงนะ หลังเกมค่ะมันมีคนจับภาพได้ว่าแรชฟอร์ดเขาไปเที่ยวราตรียาวๆจนถึงตีสามเลยนะคะโดยมันมีการเปิดเผยหลังจากนั้นนะคะว่ามันเป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าของแรชฟอร์ดนั่นแหละ ซึ่งตอนแรกแรชฟอร์ดก็ไม่คิดว่าผลงานของทีมมันจะแย่ขนาดนั้น ก็เลยจองโต๊ะเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วหลังเกมเนี่ยถึงแม้ทีมจะแพ้ยังไงก็ต้องไปนะคะ เพราะอีกวันนึงเนี่ยมันก็คือวันเกิดของเขา แล้วประเด็นก็คือเรื่องนี้เนี่ยทางเอริกเทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะว่าเขาเนี่ยก็เข้าไปตักเตือนเรื่องนี้กับมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะคะ โดยเอริกเทนฮากเขาบอกว่าผมเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้ดีนะ ผมได้คุยกับเขาแล้วมันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แต่แรชฟอร์ดก็ได้ขอโทษผมมาแล้ว แค่นั้นมันก็จบ มันเป็นเรื่องภายใน เขามีความมุ่งมั่นมากๆในการทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้องอีกครั้ง เขาทำผิดพลาดแต่เขาก็ยังคงอยู่กับเรา ทั้งหมดมันก็โอเคแล้ว เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดในซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้ว สิบสี่ เกมในทุกรายการนะ ยิงประตูได้ประตูเดียวเท่านั้น ซึ่งฟอร์มเนี่ยแตกต่างกับซีซั่นที่แล้วเป็นอย่างมาก ที่ยิงประตูไปถึง สามสิบ ประตูใน ห้าสิบหก เกมในทุกรายการนะคะ ยังไงตอนซ้อมเนี่ย ยังไงฝากแรชฟอร์ดเนี่ยเน้นในเรื่องการยิงประตูให้มันตรงกรอบอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกัน เอาแค่ให้มันตรงกรอบก็พอแล้วตอนนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวตลาดนักเตะกับคอบบี้เมนูหน่อยดีกว่านะคะ มีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยากจะเอานะไอ้เจ้าคอบบี้เมนูไปเสริมทีมนะคะ ก็สำหรับคอบบี้เมนูในตอนนี้ก็หายจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ในช่วงปรีซีซั่นเขาทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะ แต่ด้านมาเจ็บซะอย่างนั้น ทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเนี่ยยังไม่เคยลงสนามให้กับทีมแม้แต่นัดเดียวเลยแต่ประเด็นก็คือในตอนนี้เนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะคะ แต่ก็ยังเช็คสภาพความฟิตอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ลงซ้อมกับทีมได้แล้ว แล้วทว่าล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่าง โฟร์โฟร์ทู เมื่อคืนได้ออกมาเปิดเผยว่าคอบบี้เมนูไม่รู้จะได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะคะ เพราะในตลาดเดือนมกราคมแมนซิตี้อาจจะมีการยื่นข้อเสนอในการซื้อไอ้เจ้าแข้งรายนี้เข้ามานะคะ ตามข่าวก็บอกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาชื่นชอบผลงานของคอบบี้เมนูมากๆเลย และคิดว่าในอนาคตน่าจะพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ ซึ่งเป๊ปเนี่ยก็พร้อมที่จะแย่งชิงตัวคอบบี้เมนูเข้ามาอยู่กับทีมนะคะ ส่วนทางด้านปีศาจแดงเองในตอนนี้ก็ยังไม่ต้องการที่จะปล่อยคอบบี้เมนูออกจากทีมนะคะ แต่ในช่วงท้ายของข่าวเนี่ยมันก็มีการวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าถ้าหากซิตี้ยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆคอบบี้เมนูเขาอาจจะตัดสินใจย้ายก็เป็นไปได้นะคะ เพราะถ้าอยู่กับปีศาจแดงเนี่ยโอกาสที่จะแจ้งเกิดมันยากมากๆ แต่ถ้าอยู่กับซิตี้อาจจะยังพอมีโอกาสได้ลงสนามนะคะ เพราะเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาเก่งในเรื่องการ rotation ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในตอนนี้เนี่ยถ้าหากคอบบี้เมนูอยากจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ยังไงการย้ายไปอยู่กับซิตี้มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวของเซอร์จิมกันบ้างนะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าเซอร์จิมเนี่ยถ้าหากเข้าซื้อหุ้นปีศาจแดงได้สำเร็จเมื่อไหร่ แกจะลงทุนในการปรับปรุงสนามประมาณสัก สองร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์นะ ก็สำหรับเซอร์จิม ในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ขั้นตอนการเจรจากับเกเซอร์อยู่นะคะ ในการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขานะ ซึ่งได้ถามถึงความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมมันเงียบๆ ก็ต้องบอกว่ามันติดขัดเกี่ยวกับข้อตกลงบางอย่างนะคะ ประมาณว่าเซอร์จิมเขาอยากจะซื้อหุ้นปีศาจแดงได้มากกว่านี้อีกในอนาคตนะคะ แต่ทางเกเซอร์เนี่ยเขาไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น อยากจะให้หุ้นของเซอร์จิมเนี่ยมันหยุดอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอยากจะให้ระบุเอาไว้ในสัญญาด้วย มันเลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เพียงแต่ว่าล่าสุดค่ะมันมีหลุดข้อมูลของการคุยของทั้งสองฝ่ายออกมานะคะ จากสื่อสกายสปอร์ต ทางสื่อบอกว่าทางเซอร์จิมถ้าหากซื้อหุ้นปีศาจแดงได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย เซอร์จิมแกจะให้เงินประมาณสัก สามร้อย ล้านดอลลาร์นะ หรือ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ในทันที เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะคะ เห็นเขาบอกว่าทางเซอร์จิมเนี่ยแกอยากจะให้ที่นั่งของโอลด์แทฟฟอร์ดมันมากกว่าเดิมนะคะ ในตอนนี้โอลด์แทฟฟอร์ดมีความจุ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าที่นั่ง แต่ถ้าหากการลงทุนใหม่ในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเพิ่มเป็น เก้าหมื่น ที่นั่งเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็น่าจะทำให้ทีมได้กำไรเข้าสู่ทีมอีกเยอะเลยนะ แล้วก็น่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมนั่นแหละ ส่วนเรื่องที่ว่าแล้วสรุปแล้วเซอร์จิมจะได้ซื้อหุ้นจริงๆหรือเปล่า แล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทางสกายสปอร์ตเขาก็บอกเอาไว้ด้วยนะคะว่า อย่างเร็วที่สุดเนี่ย เซอร์จิมจะเข้าซื้อหุ้นปีศาจแดงได้ก่อนวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ เพื่อที่จะให้งบในการเสริมทัพ แต่ถ้าหากวันที่หนึ่งไม่ทันเนี่ย อย่างช้าก็คือในช่วงปิดฤดูกาลนู่นเลยนะคะ ยังไงก็ตามกันต่อไปก็แล้วกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลย ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของราเฟลวารานกันหน่อยดีกว่านะคะ มีการเปิดเผยว่าวารานเนี่ยเขาต้องการที่จะย้ายทีมแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการติดต่อจากทีมในซาอุด้วย ก็สำหรับข่าวนี้เพื่อนๆอย่าด่าแอดมินนะ เพราะแอดมินก็แปลมาจากสื่ออย่างฟุตบอลทรานเฟอร์อีกทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสื่ออังกฤษหลายๆสื่อก็เริ่มเอาข่าวนี้ไปลงกันหลายๆสื่อแล้วนะคะ แอดมินก็เลยเอาข่าวนี้เนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะ โดยรายละเอียดข่าวเขาบอกว่าในตอนนี้ราเฟลวารานเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะไหวกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะลีกที่นี่เนี่ยมันรุนแรงซะเหลือเกิน และอายุของเขามันก็มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่น่าที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงไหวนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าสงสัยจะถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะต้องหาความท้าทายใหม่ๆ เพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้ว ก็อยากจะหาทีมที่จะไปโกยเงินในหลังจากนี้นะคะ ซึ่งทางสื่อก็อ้างว่ามันมีสองทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจวารานอยู่นะ มีอัลอิตติฮัดแล้วก็อัลนาเซอร์ทีมของพิโดนั่นแหละ แต่สองทีมนี้เนี่ยเห็นบอกว่าอัลนาเซอร์เป็นต่ออยู่นิดนึงนะคะ พอได้มีการพูดคุยกับราเฟลวารานบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะ ในแบบเบื้องต้นนะ โอ้โห ก็สำหรับราเฟลวาราน แอดมินก็ค่อนข้างจะงงกับเขาเหมือนกันนะ ในซีซั่นนี้เนี่ยดูแปลกๆไปนะคะ หลักๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเจ็บ แต่แอดมินสังเกตหลายทีแล้ว มีหลายๆนัดที่วารานเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บนะคะ แต่เทนฮากก็ไม่ได้ส่งลงสนาม รวมถึงบางเกมอยู่ดีๆเนี่ยวารานก็หายออกไปจากทีมซะอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองก็ยังไม่มีชื่อเลยนะ ก็งงๆเหมือนกันนะคะว่าทำไมอยู่ดีๆวารานในซีซั่นนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเลยนะคะ ซึ่งต่างจากซีซั่นที่ผ่านมามากๆ ที่สามารถลงเป็นตัวหลักได้แบบสม่ำเสมอนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับแกเหมือนกัน ทีนี้เรามาปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะ เพราะเมื่อคืนเอริกเทนฮากได้ออกมายืนยันนะคะว่าในตอนนี้ยังไม่คิดถึงเรื่องตลาดนักเตะเลยนะคะ เพราะนักเตะที่มีเนี่ยตอนนี้มันดีอยู่แล้วนะ ก็คืนนี้แล้วนะคะที่ปีศาจแดงจะต้องลงสนามพบกับฟูแล่ม ซึ่งเอาตรงๆนะถึงแม้ปีศาจแดงจะผูกขาดในการคว้าชัยชนะฟูแล่มมาตลอดหลายปีนะคะ แต่ในปีนี้เนี่ยแอดมินก็ไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ ก็อย่าให้แพ้อีกก็แล้วกัน แค่นี้แอดมินก็ช้ำชอกพอแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อคืนค่ะมันก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวก่อนเกมของเอริกเทนฮาก แล้วมันก็มีนักข่าวคนหนึ่งได้สอบถามว่าในตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มมีความคิดที่จะเสริมทัพหรือยัง ฟอร์มการเล่นของทีมคุณเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยนะ เอริกเทนฮากเขาก็ตอบว่าทีมของผมเหรอ ตอนนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะ ผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวนักเตะของผมทุกๆคน เราเห็นกันแล้วนี่ว่าผู้เล่นเหล่านี้เมื่อปีที่แล้ว พวกเขาทำได้ดีขนาดไหน มันก็คงขึ้นอยู่กับผมนั่นแหละ ที่ทำให้พวกเขากลับมาเล่นได้แบบนั้น ผมมีความรับผิดชอบที่จะทำให้พวกเขาดีขึ้น ผมจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้สิ่งนี้มันสำเร็จ ส่วนเรื่องตลาดนักเตะ ผมไม่ได้คิดอะไรถึงมันเลย เพราะทีมของผมมันก็มีนักเตะที่ดีอยู่แล้ว เมื่อเหล่าผู้เล่นของผมทุกคนกลับมาพร้อม ผมมั่นใจว่าเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เอริก เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ ก็สั้นๆนะคะ เอริก เทนฮากเขายังไม่รู้นะคะว่าทีมเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถกู้วิกฤตได้นะคะ โอ้โห เอริก เทนฮากบางทีก็มั่นใจจนหน้าหมั่นไส้เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าเอริก เทนฮากจะอยู่กับทีมได้อีกนานแค่ไหนนะ เพราะสื่อในอังกฤษเนี่ยในตอนนี้ยกให้เอริก เทนฮากเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะโดนเด้งออกจากเก้าอี้ในเร็วๆนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ